ด็กน้อยอายุส่ำนี้ส่วนมากเนาะ
มีแค่นี้ อ่า
จะร้องเพลงลูกทุ่ง
อ่า
หมอลำอินดี้
ถูก
สตริงนี่สิ
อืม
แต่ว่าคือ น้อยนักน้อยหนามากที่เราฮ้องหมอลำเนี่ยคือร้องสำเนียงได้
อืม
สำเนียงของหมอลำลูกเอื้อนลูกข้อความเป็นอีสานบ้านเฮานี่
อืม ใช่ อันนี้เห็นด้วย
พอได้ฟังสดๆแล้วเนาะเกิดรู้สึกว่าแต่รู้ว่ายังไม่เท่าไหร่หรอก
อ่า
อันนี้เรารู้
อืม
อยู่ว่ายังไม่เก่งเท่าไหร่
อ่า
แต่เขามีต้นทุนแล้ว
อ่า
รู้ว่ามีต้นทุน
โอเค
ถ้าเอาเราเอามาขัดเกลา เนี่ย
มัน
มันอาจจะ
มีโอกาสสูง ใช่ไหม
มีโอกาสแล้วก็ยังคอมเมนต์พูดไปเนี่ยบางคนที่เขามาว่าสมมุติว่าอย่างนั้นรอดูผลงานพิสูจน์จะดังหรือไม่ดังอะไร
อืม
อันนี้เราพี่น้องครับคือ เขาบริ เป้าในการเห็นศิลปินนี่เราตั้งผู้ใดก็มีความหวังหมดแล้วครับ
อืม ใช่ครับใครก็อยากดัง
แล้วอุ๋งอิงนี่สูงแล้ว
อืมถูก
นะครับอุ๋งอิงนี่สูงมากด้วยอยู่ในตำแหน่งที่ความดังสูงมากและเราไม่ได้ รับมาเพื่อจะให้มาเปรียบเทียบกับอุ๋งอิง
อืม
เราไม่ได้เอามาให้น้องจะมาแข่งกับอุ๋งอิง
ครับ มันมีความคิดแบบนั้นเกิดขึ้น
นะครับ มีครับ
อ่าโอเคครับ
แล้วก็สตอรี่ไม่ดังหรอกมันยังดังไม่ดัง ตอนนี้เราไม่เอาตรงๆว่า
เราก็ตอบไม่ได้หรอก
คือเขาตอบว่าได้แล้วเขาบ่ได้แบบ
ครับ
หรือว่าทำอุ๋งอิงแล้วเราจะดังน้องเขาจะดังเหมือนอุ๋งอิง เขากับบ่ฮู้
บอกรู้ครับ
ถึงไม่ดังขนาดนั้นเขาก็ไม่ได้ไปเสียใจไหมเรามีหน้าที่ปั้นหรือเราหน้าที่เพื่อจะนำศิลปินเนี่ย
ครับ อืม
ไปส่งขึ้นบนเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์
ครับ
ซึ่งคนละคณะด้วย
ใช่
กับสาวน้อยเพชรแพงแค่อยู่ในองค์กรเดียวกัน
ครับ
นะครับแล้วไม่ได้ไปทับเส้นไล่กันพ่อ
ใช่
นะครับฉะนั้นคือแฟนๆของน้องนี่ถ้า คนมีวิธีความคิดที่จะ ฮักกันอีหลี
อืม
ต้องมาในมุมนี้ครับ
ก็เรียกว่าถ้าเกิดมี
แต่คนที่จะมาปั่นมาป่วนนี่
ผมขอเถอะ
อธิบายขนาดไหนนี่ผมอธิบายมา 3-4 มือแล้ว
อ่ะ
แต่ยังพอเข้าใจหรือจะหาเรื่องคนที่อยู่ยากคืออุ๋งอิงได้ปะเนี่ย
อืมอันนี้จริงนะฮะ
หรือใครใกล้น้องไม่ได้เลยทั้งที่ว่าน้องนี่ลูกสาวนี่ก็ไม่ได้อีหยังเลยไม่ได้คิดอีหยังมากมาย
อืม ใช่
ตอนแรกๆมามานะมาโอ้โหมานะก็เจอดราม่า ไปร้องคู่ทำไมอะไร
อืม อืม
ผมก็เมื่อยอยู่ในใจอยู่มาอีกยูโรอีกมาโซเฟียอีก
อืม อืม
พูดอะไรอีก
ก็คือไม่ได้เลย
แสดงว่าผมไม่สามารถรับใครเข้าวงสาวน้อยเพชรแพงได้เลยเหรอ
อืม ก็
ทั้งที่บริบทแต่ละคนมันแตกต่างกันอยู่แล้วมันในโลกมันมีแค่อุ๋งอิงคนเดียวนะครับ
ไม่มีเหมือนแน่นอนครับ
ผมไม่สามารถเอาใครมาแทนชื่ออุ๋งอิงได้เลย
ใช่
ถ้าอุ๋งอิงแยกร่างได้ทั้งสองหรือมีสองอุ๋งอิงนี่ ผมคงบริหารผู้อื่นหรอกครับ
อืม
ที่จะมาเป็นตัวนำ
อืม
ครับ แต่อันนี้ดังไม่ดังหรือนำไม่นำเรายังไม่รู้เลย แต่เรารับไว้เพื่อเรามอบมาให้โอกาสเด็กคนหนึ่งเหมือนเราให้โอกาสอุ๋งอิงเนี่ย
ต้องครับ
อืม
ถูก
อุ๋งอิงก็ มาค้นคว้า หาโอกาสอยาก
แล้วก็ฝึกฝนตัวเอง
เด่นอยากดังอยากมีเงินตัวนี้แล้วคนนี้เขาก็มีเหมือนกัน
อืม
แล้วต่อจากคนนี้มันก็จะมีอีกเหมือนเดิม
ใช่ครับ
แต่ว่าอุ๋งอิงคือลูกผมครับ คนอื่นก็คือลูกทีมผม
อืม
บริบทมันจะเป็นแบบนี้
อืม
คือพี่น้องบ่ต้องห่วงหรอกครับ แล้วบ่ต้องห่วงบ่ต้องกลัว อันนี้ผมต้องกลับมาวนเรื่องนี้อีกแล้วสำหรับคนที่
เพราะมันไม่จบใช่ไหมมันมีคนพูดอยู่บ่อยๆครับ
ครับ ผมก็จำเป็นต้องพูดครับถ้าพูดมากก็หาว่ามากเรื่อง
อืม
ถ้าพูดน้อยก็หาว่าน้อยเรื่องแต่ถ้าไม่พูดยิ่งไม่รู้เรื่อง
ครับ อืมอันนี้จริง ครับ ก็เคลียร์นะครับเนาะเคลียร์ว่าไม่มีใครแทนใครหรอกครับ
ครับ ไม่มีใครแทนใครครับ
อืม
ฉะนั้นคือ FC สำบายใจรถ
ครับ
สมมติว่าผมไม่เอาในฐานะโปรดิวเซอร์ ในฐานะพี่ใหญ่เนาะ
ครับ
ในฐานะผมนี่ไอ้หรือศิลปินในองค์กรเดียวกันเฮาเฮงอยากให้เขาได้โด่งได้ดัง ทุกคนเลยครับในองค์กรสาวน้อย
อืม
แม่นบ่ไอ้
ครับ
ครับ เฮาปั้นศิลปินเฮาก็อยากให้ดังทุกคน แต่ว่าจะดังมากดังน้อย ขึ้นอยู่น้ำบุญวาสนาเขา
ถูก
แล้วขึ้นอยู่น้ำ FC กับการวางตัวเขา
การทำตัวอืม
กับ FC ที่จะสนับสนุนครับ
โอเค
ฉะนั้นน้องคนนี้นี่ ไม่ได้เบียดกับอุ๋งอิงไม่ได้มาเพื่อจะแข่ง ไม่ได้มาเพื่อจะเอาชนะอุ๋งอิงครับ
อืม
ต้องแยกให้ออกนะครับ คนที่มีความคิดที่จะสร้างสรรค์รักกันจริง ผมมั่นใจว่าเขาเข้าใจ
มาเพื่อสร้างสรรค์ผลงานร่วมกัน
แต่ แม
ครับมาเพื่อเฮ็ดให้สาวน้อยเรายิ่งใหญ่เติบโตในอนาคตข้างหน้าต่อไป
นครับ และ ถูกต้องครับ ผมไม่ได้มีแค่วงเดียวนะครับ
ถูกต้องครับ
ผมมีสองวง ผมมีสองรถแห่นะครับ
ใช่ครับ
น้องวันนี้อาจจะไปรถแห่ก็ได้
ใช่
นี่
อืมถูกครับ
ถึงวันหน้าเนี่ย อนาคต ตอนนี้ทนายเขาเราเพิ่นก็จะมีผลงานเพื่อจะพี่น้อง cover เร็วๆนี้
จริงๆบอสผมก็อยู่ในวงการหมอลำมาเนาะมองอย่างนี้ดีกว่าครับทุกคนเมื่อไหร่ที่ถ้าเกิดมีดังเพิ่มหรือมีคนที่เป็นผู้นำเพิ่มเนี่ยมันไม่ใช่แค่ตัวน้องคนเดียวที่มีรายได้หรือความเป็นอยู่เนาะมันอีกเกือบ200ชีวิต นึกภาพตามเนาะอีก200ชีวิตหนึ่งวงหมอลำหนึ่งรถแห่เนี่ยฮะหนึ่งรถแห่ก็น่าจะมี30-40ชีวิตใช่ไหมฮะถ้าเมื่อไหร่ที่มีการที่บอสเนี่ยทำให้มีศิลปินเป็นผู้นำได้เนี่ย องค์กรนั้นนำพาไปอีก200ครอบครัวที่จะทำมาหากินได้เลยนะครับ
แล้วก็ไม่ต้องถาสมน้ำหนาดอก
เรามองอย่างนี้ดีกว่า ใช่
จริงไม่ต้องมาถาสมน้ำหนาว่าคิดว่าจะดังเหมือนอุ๋งอิงเหรอมาเราได้คิดมาจะทำเหมือนอุ๋งอิง มันคนละคน
ครับคนละคนครับ
คนละอย่างคนบริบทไม่ต้องเอารูปผมไปเปรียบเทียบหรอกครับ
ครับ
อุ๋งอิงเป็นไอดอลแล้ว
ครับ
ถ้าคุณรักอุ๋งอิงจริง ตอนมาใหม่ๆคุณอยากให้อุ๋งอิงดังเนาะอุ๋งอิงเป็นไอดอลหลายๆคนแต่ตอนนี้เขาได้เป็นไอดอลแล้วเขาได้ไอดอลเท่ากับครูบาอาจารย์หรือต้นแบบแล้วอุ๋งอิงเขาได้เป็นต้นแบบแล้ว
อืม ครับ อืม ครับ
ให้น้องๆเป็นหลายเป็นครูให้กับหลายๆคนศิลปินที่อายุต่ำกว่าเขาอะ
มันเป็นการไปเสริมบารมีน้องกันดีกว่า
แทนที่เราจะดีใจเหมือนพีระมิดนี่อุ๋งอิงไปอยู่สูงแล้วคนอื่นมายิ่งจะดันอุ๋งอิงสูงขึ้นสูงขึ้น
ใช่ ใช่
อุ๋งอิงยิ่งจะ
เป็นฐานที่มั่นคง
ใช่ครับ
ลองนึกภาพสิเหมือนอันนึกยกตัวอย่างอย่างแม่ผึ้งเนี่ยฮะเด็กๆลูกทุ่งสมัยนี้ ครับเวลาร้องก็มีแม่ผึ้งเป็นไอดอลทุกวันนี้ขนาดแม่ผึ้งจากไปตั้งกี่สิบปีแล้วก็ยังมีคำนี้อยู่นั่นมันก็ทำให้ถ้าเกิดเป็นอุ๋งอิ๋งก็จะเป็นอย่างนี้ครับมันก็จะกลายเป็นพีระมิดอย่างที่บอสบอก
ใช่ครับ
ครับผม
แล้วก็ไม่ผิดด้วยถ้าคุณพิมพ์มาหรือคุณยังรู้สึกว่ารักอุ๋งอิงคนเดียวไม่ผิดครับ
นะครับ ไม่ผิดครับไม่ผิดครับ
ไม่ผิดผมก็บอกเลยแม่นพิมพ์มาแบบนี้ไม่ผิดครับยิ่งดีมารักลูกผมก็ยิ่งดีรักคนเดียวผมก็ไม่ได้ว่านะครับแต่ว่าถ้ารักอุ๋งอิงแต่ว่าไปด้อยค่าศิลปินคนอื่นเนี่ย
ใช่
มันไม่ผมว่ามันไม่สวยงาม
เส้นเรื่องคนละแบบใช่ครับ
มันไม่สวยงามเป็นคนละตรรกะด้วย
ใช่ครับ
นะครับ
เนาะ
ถ้ารักอุ๋งอิงคนเดียวเชียร์อุ๋งอิงก็ดีเราไม่ว่าไม่ได้ผิดครับ
ไม่ผิด
แต่ว่า คนติดตาม2 ล้านกว่าคน
อืม
กสิบ่มีอยู่บ่
อืมที่จะมา
ที่สิฮักเพิ่น
ใช่
มันไม่ได้ ในหัวใจของแต่ละคนมันสามารถจะรักใครก็ได้นี่
ถูกครับ
แม่นบ่ล่ะฮักอุ๋งอิงแล้วก็ถ้าคนนี้ผลสร้างผลงานดี เพิ่นมีส่วนหนึ่งที่จะฮักยิ่งเปิดโอกาสเปิดหัวใจฮัก เพราะว่าสาวน้อยลำเพลินโชว์ก็เป็นในองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงไหม
ใช่ครับ ก็เป็นครอบครัวของเรา
เป็นครอบครัวสาวน้อยไหม ออกเพลงมากกับสนับสนุนซอยกันนี่เรา
พ่อแม่ยังมีลูก 4-5 คนเลยครับในครอบครัวนะคิดสมุมนี้แล้วกันครับแล้วก็ลูกๆช่วยกันช่วยกันดูแลครอบครัว
ก็นั่นแหละ ว่าแมน ถ้าคนคิดหวังดีจะเป็นแบบนี้รักกันจริงจะเป็นแบบนี้แต่คนไม่รักกันจริงจะมาป่วนนี่
ครับ
จอบสีล่อซ้ำเติมจ้างเขาก็ดังหรอกเดี๋ยวทำมึงออกมาเนี่ยมึงสิดังในซ้ำใด พวกผมดังไม่ดังไม่ดังก็ไม่เสียใจอยู่แล้ว
ครับ
แต่ว่าเขาอันดับแรกเขาได้มีสถานที่ทำมาหากินแล้ว
ถูกอันนี้สำคัญสุดครับ
ไม่เป็นภาระให้พ่อให้แม่แล้ว
ถูกครับ
หนูได้มีเวทียืนให้ทำงาน หาเงินเลี้ยงครอบครัวแล้วอันดับแรก
สำคัญสุดได้ทำงานที่ตัวเองชอบด้วย
แล้วได้อยู่ได้สัมผัสกับไอดอลเขาด้วยไง
ถูกครับ
ครับ
โอเคจบประเด็นตรงนี้นะครับทุกคนครับ ผมเชื่อเหลือเกินว่าแฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งจริงๆเนี่ยเข้าใจ 100% จากการที่ผมเคยสัมผัสตัวจริงของทุกๆคนที่เป็นแฟนคลับหรือใดๆอย่างเงี้ยแต่ในคอมเมนต์นี้ขอไม่ออกความคิดเห็นแล้วกัน
คำว่าโยงมาหาอุ๋งอิงโยงมาอีกแล้วทำไมผมโยงไม่ได้อะ ลูกผมโยงให้เปรียบเทียบแบบนี้มันพูดไม่ได้เลยเหรอ
อีกแล้ว พู
พูดบ่ได้บ่
ดได้ครับพูดได้เนาะ
หรือมันไปผิดตับพระเจ้าหมองไหนเอาผมถามเนี่ย
ครับ นะเรามา
บางคนมันมีคนที่ไม่เข้าใจและไม่เข้าใจไง
ครับ ก็
ทำไมจะพูดไม่ได้อะ
ให้ หนึ่งพูดแล้วรอบสอง
มันเสียหายอะไรอ่ะ
ให้เวลาเนาะ
นี่ไงอยากคุยอยากเคลียร์นี่แหละนี่แหละอยากคุยอยากเคลียร์นี่แหละเอกลักษณ์ของรายการ
ให้เวลา งั้นเอาใหม่แล้วกันไม่เข้าใจตรงไหนพิมพ์มาเป็นคำถามเดี๋ยวตอบให้อย่างนี้ดีกว่าเนาะดีไหมครับบอสไม่เข้าใจตรงไหนแล้วถามมาครับเดี๋ยวตอบให้ตรงนี้เลยเพราะนี่คือครอบครัวสาวน้อยทั้งหมดนะฮะอยู่ด้วยกันแล้วก็เป็น
ทำไมจะพูดไม่ได้ล่ะ
เสาหลักของครอบครัวนะ
คุณคิดอะไรกับพวกผมอยู่อ่ะ คุณคิดอะไรกับลูกผมคุณคิดอะไรกับผมอ่ะคุณคิดอะไรกับสาวน้อย ทำไมผมพูดไม่ได้ <laughs>
ครับ รักสาวน้อยทุกคนใช่ครับเนาะเราครอบครัวเดียวกันนะครับเนาะสู้ๆน้องแพงโอเคครับ มา โจกันจรคุณโจกันจรครับมาเราต่อครับ
มา นี่แหละอยากคุยอยากเคลียร์
ผมอยากฟังเสียงแล้ว ผมหรือ story อีกหน่อยสิครับโอ้ยผมไม่คุยเลย
มีคอมเมนต์ถามเรื่องบัตร meeting จะขายเมื่อไหร่เยอะมากเลย
เดี๋ยว
เดี๋ยว
หลัง
เรื่อง
จะตอบให้นะครับอ่ะเรามาตอนนี้เราอยากจะคุยเรื่องประเด็นสำคัญก็คือเราอยากจะ พูดถึง ประเด็นของน้องนะฮะเพราะว่าน้องเข้ามาสมัครกับพ่อโจแล้วจะเป็นศิลปินในค่ายนะฮะดังนั้นเรามาคุยเรื่องของน้องกันก่อน ทีนี้ยังไงนะฮะ คุณถามผม
นี่กำลังฟัง
ปกติน้องชอบเพลงแนวไหนครับหมายถึงว่าปกติถ้าเรียกว่าทางถนัดในความคิดของตัวเอง
หนูมักหมอลำอย่างเดียวเลยจ้ะ
อื
ที่บ้านถนัดทางนี้
มาหมอลำเลยใช่ไหมฮะเป็นเส้นสายของหมอลำโดยตรงเลยนะฮะมีเพลงที่มันเรียกว่าอะไรนะถูกปากหรือแบบร้องแล้วแบบคล่องเลยสักเพลงไหมฮะ ของหมอลำใช่อ่ะมาครับมา
ขอเป็นแรงใจจ้ะ
อืม ดื่มเอาน้ำก่อนไหมลูกดื่มน้ำจิบน้ำก่อนได้นะโอเค
ที่บ่ลูกที่บ่
อ่ะ มา
อ๋อหมายถึงว่าสิ ลองลำสดๆเลยเนาะ
ใช่ มาครับ
เป็นแรงใจ คาราโอเกะ
มื้อ9 โมงเช้าเด้อพี่น้องเด้อ9 โมงเช้า
อ๋อเราเคยเป็น นางรำหรือนักร้องในวงหมอในวงโปงลางไหมลูก
เป็นอยู่จ้ะ
อ๋อวงอะไรลูก
ครับ
วงโปงลางสาวน้อยอีสาน โรงเรียนเสลภูมิพิทยาคมจ้ะ
โอ้ ชอบสำเนียงงานเสียงจ๊ะเนี่ย
แล้วขอเป็นแรงใจของพี่น้อย
มา ครับอืม
ของพี่น้อยนะ
แม่น